สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่9ไม้เข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ ก็เป็นไพ่งานนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่นะยังขยันกับเรื่องงานอยู่ แต่มันเป็นไพ่การงานเสียหายนะ คนที่เกิดราศีมิถุนก็อาจจะกังวลใจกับเรื่องงานมันก็เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายด้วยนะคะ พระอัศวินดาบยังเข้ามากระทบด้วยนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนนะกับเรื่องงานหรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องของธุรกิจนะคะ ก็ยังมีปัญหานะให้คนที่เกิดราศีมิถุนยังเครียดอยู่นะ แต่เดือนนี้ไงมันยังมีไพ่สวยๆปรากฏขึ้นอยู่นะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การช่วยเหลือนะเข้ามานะทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนต้องใจเย็นนะกับเรื่องของนะปัญหานิดนึงนะ แล้วก็อย่าใจร้อนนะห้ามใจร้อนเด็ดขาดโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องการติดต่อธุรกิจเนี่ยต้องใจเย็นนะคะให้มากที่สุด ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ส่งผลดีค่ะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ หน้าที่จะเข้ามาให้โอกาสนะหรือเข้ามานะคะทำให้คนที่เกิดราศีมิถุนนะคะ มีเรื่องของข่าวดีกับเรื่องงานหรือการเริ่มต้นตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ บ้านนะคะมีเจ้าที่ร้านนะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะรวมถึงนะคะยังเป็นนะคะตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงชะตาผู้อยู่อาศัย หรือว่าผู้ที่ทำการค้าการขายด้วยนะคะถือว่าตำแหน่งของบ้านหรือร้านเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ คือบางคนอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ มีการเปิดกิจการใหม่ก็ได้นะนี่ก็ถือว่านะคะเป็นความที่ทำให้เรื่องของนะที่อยู่อาศัยมีความเป็นมงคลมากขึ้นค่ะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องส่งผลดีนะญาติพี่น้องนะจะเข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานโดยเฉพาะญาติที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะหน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการเงินหรือรายได้ดีๆนะคะเกิดขึ้น ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องต้องระวังนะโดยเฉพาะเรื่องของการประสานงานกันในช่วงนี้นะอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นนะคะแล้วก็ตำแหน่งของลูกนะหรือว่าหลานนี่ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะก็บางคนนี่ลูกหลานอาจจะมีปัญหาด้านการเรียนมีปัญหาด้านการงานแล้วก็มีปัญหาด้านสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ลูกหลานนี่ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะมากแล้วก็ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร และตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงานถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเพื่อนหน้าที่จะเข้ามานะทำให้เกิดความสบายใจหรือนะในตำแหน่งของการช่วยเหลือเนี่ยนะก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่นะคะการทำงานของคนที่เกิดราศีมิถุนนี่ต้องมองว่านะมีไพ่งานขึ้น1-4ใบนะถือว่างานเยอะมากนะช่วงนี้ ค่อนข้างวุ่นวายนะคะไม่ใช่แต่ความรับผิดชอบที่ได้รับมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายเข้ามาด้วยนะคะรวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังเบื่องานอยากจะออกจากงานอยากหางานใหม่ นะคะหรือบางคนไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้ก็งานหนักงานเหนื่อยแหละนะคะเพราะไพ่ปัญหากับเรื่องงานมันขึ้นมา2ใบเลยไม่ว่าจะเป็น9ไม้หรือ5ไม้เนี่ยนะมันก็มีปัญหากับเรื่องงานบ้างการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการทะเลาะวิวาทนะหรือการ ทำงานนะที่ยังติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะคะฉะนั้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะเขาก็ยังเตือนกับเรื่องของการทำงานอยู่ว่าเดือนนี้ยังไงงานก็ยังต้องระวังนะหรือต้อง รอบคอบกับเรื่องของการนะทำงานให้มากที่สุดนะคะแต่ว่าตำแหน่งของหัวหน้าหรือตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีฉะนั้นนะคะอย่าใจร้อนกับเรื่องงานแล้วก็ทำเรื่องของการทำงานให้เกิดความละเอียดรอบคอบด้วยให้ไประวังตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารหรือแม้แต่การติดต่อกับกลุ่มลูกค้าต่างๆในช่วงเดือนนี้นะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ คนไหนที่นะมีความรู้สึกว่า เราเนี่ยเป็นลูกน้องเขามานานแล้วถ้าจะเป็นต่อไปเนี่ยมันจะส่งผลดีไหมไม่ได้ส่งผลดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนการเป็นลูกน้องเขาต่อไปนะมันก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นอย่างนี้แหละเบื่อเซ็งนะคะแล้วก็งานก็ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ยิ่งเป็นลูกน้องเขานานเท่าไหร่นะชีวิตยิ่งนะคะ ถอยหลังเท่านั้นน่ะนะคะฉะนั้นถือว่าถ้านะเรามีแบบการวางแผนกับการใช้ชีวิตว่าปีนี้นะเป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นลูกจ้างเขาไปอีกได้แล้วแหละนะเราต้องวางแผนก่อนนะไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บออกปั๊บเลยนี่ตกงานทันทีนะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการความก้าวหน้าต้องการความมั่นคงอยากเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองทำธุรกิจขนาดย่อมนะคะจะส่งผลดีไหมเป็นเจ้านายตัวเองดีค่ะนะคะเพราะไพ่ของการเป็นธุรกิจขนาดย่อมนะคะหรือว่าการนะมีร้านค้าเป็นของตัวเองหรือการเป็นเจ้านายตัวเองนะมันจะส่งผลดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะยังเข้ามาให้การสนับสนุนและตำแหน่งของญาติพี่น้องคู่ครองคนรักนะยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยฉะนั้นเดือนนี้ให้วางแผนเอาไว้นะไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้วอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองวางแผนไว้ก่อนเมื่อไหร่พร้อมก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะจะทำให้นะคะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราแบบเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้เราจะเป็นลูกจ้างเขานะทำได้แค่นี้นะคะถามว่ามันจะก้าวหน้าไหมมันก็ยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้าอยู่เพราะว่าเป็นคนที่ผู้ใหญ่รักเป็นคนที่ทำงานกับเพื่อนได้ดีนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่มันก็จะมีความเหนื่อยใจแบบนี้แหละนะคะเรื่องการเงินการทองเรื่องการทำงานนะมันก็ไม่มั่นคงกับชีวิตไงนะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาตรงส่วนนี้ก็ได้เราก็ไปปรับปรุงปรับความคิดดูแล้วก็วางแผนชีวิตใหม่นะคะมันจะมีเรื่องของโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะขึ้นไพ่ราชินีเหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ราชาเหรียญหัวนี่ไพ่เศรษฐีนะขึ้นถึง2ใบเลยนะถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆเลยนะคะ แล้วไปดูกับเรื่องงานเมื่อกี้นะคะงานมาก แต่รายได้สูงเห็นไหมฉะนั้นคนไหนที่กำลังเบื่อกับเรื่องงานนะคะให้มองที่ผลประโยชน์การเงินถ้าผลประโยชน์การเงินของเรามันสูงมันคุ้มค่ากับความเหนื่อยนะคนที่เกิดราศีมิถุนก็ควรที่จะอดทนนะคะกับเรื่องของการทำงานไปนะคะเพราะการเงินค่อนข้างดีมากๆหรือถ้าคนไหนนะกำลังแบบมีความกังวลใจกับเรื่องของการเงินนะคะรายได้มันจะมีการขยับขึ้นหรือเพิ่มขึ้นไหมก็มีดวงนะที่รายได้การเงินเนี่ยนะก็น่าที่จะเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนแน่นอนนะคะถือว่าการเงินดีเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะในตำแหน่งของเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากแล้วคนที่เกิดราศีมิถุนเองนะคะดวงไม่ควรค้ำประกันเด็ดขาดและเดือนนี้เนี่ยมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบกฎหมายเรื่องคดีความนะคะเข้ามานะคะใกล้ๆบ้างนะก็ต้องระวังนะในเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายเรื่องคดีความหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องมีการจ่ายเงินชดใช้ชดเชยเขาอะประมาณนี้นะอาจจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะเพียงแต่ว่ารายได้การเงินเนี่ยมันก็ยังดูว่ายังไปได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินมันก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือนะคนที่เกิดราศีมิถุนอยู่นะซึ่งมองว่าการเงินนี่ยังไงก็ยังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ เพียงแต่ให้ไประวังตำแหน่งที่เตือนไปแล้วกันในเรื่องของความรักนี่ต้องมองว่าสำหรับคนโสดนะคะก็มีอิทธิพลของไพ่ความรักนะเข้ามาเคลื่อนไหวก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะก็เป็นความรักนะที่ยังมีโอกาสจะพัฒนาสำหรับคนโสดถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นก็ตามหรือเป็นช่วงที่เราต้องพัฒนาศึกษาดูใจกันแต่จะเป็นความรักนะที่ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาเพราะคนคนนี้นะที่เข้ามาก็ยังเป็นคนที่ใช้ได้หรือยังเป็นคนที่ดีอยู่นะเพราะเขาก็ยังเป็นคนที่ยังมีวาสนากับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะรวมถึงนะมันเห็นชื่อผลของไพ่การอยู่กันเป็นคู่นะคะการช่วยเหลือกันแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะก็ยังได้คนที่ดีนะหรือคนที่มีในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการดูแลนะคนที่เกิดราศีมิถุนได้นะคะเพียงแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนเราต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆหรือบางคนเนี่ยที่เป็นโสดอาจจะไปพบเจอคนที่เป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่เขายังไม่ได้อยากขาดกันอย่างจริงจังอ่ะมันก็จะเป็นความรักที่มีความคลาคาซังกันตรงนี้บ้างนะคะอันนี้ก็มองว่านะก็ต้องไปปรับการคุยกันให้ละเอียดนิดนึงสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะมองว่าเป็นคู่กันนะเป็นคนที่มีวาสนาต่อกันนะคะแล้วก็นะคะส่งเสริมดวงกันกับเรื่องของการเงินด้วยนะคะเพียงแต่นะคะเดือนนี้มันอยู่ที่ผลของไพ่ความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหย่าร้างหรือการแยกกันอยู่บ้างถ้ามีการแบบหย่าแก้เคล็ดนะคะหรือการแยกกันอยู่แบบนี้นะคะอันนี้มองว่าไม่เสียหายมันเป็นการแก้เคล็ดแยกห้องกันอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเดือนนี้ปกติแล้วนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยเรื่องของความรักนะก็ต้องไปปรับกันนะคะมองว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันแหละนะเป็นคู่บุญคู่ศีลเสมอกันนะแต่ว่าปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้างเรื่องลูกบ้างนะเรื่องการเงินบ้างนะมันอาจจะเข้ามากระทบกระทั่งกันแล้วก็ความระแวงสงสัยนะอาจจะเข้ามาเยอะนะทำให้เรื่องของความรักนะคะต้องปรับกันให้มากหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวนะบางคนมีอาการปวดหลังเรื้อรังด้วยนะคะ การทำงานของไตนะถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบด้วยรวมถึงเดือนนี้อย่าขับรถเร็วอย่าใจร้อนไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุแล้วบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอฉะนั้นเดือนนี้นะคะอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมิถุนอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของลูกด้วย หลาน คู่ครองคนรักนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะซึ่งต้องไปเตือนหรือไปดูแลกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะถือว่าในเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหาต้องจัดการบ้างรวมถึงนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งนะคะอาจจะเข้ามานะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าอยากจะเปลี่ยนงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมคือไพ่การโยกย้ายมันเข้ามาแล้วนะก็ถือว่ามีโอกาสแต่ต้องสมัครงานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนถ้าเป็นคนว่างงานอยู่ตอนนี้ว่างงานมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะจะไปสมัครงานได้ไหมคือไพ่ของการสมัครงานง่ายมันเข้ามาเลงอยู่นะคะซึ่งถือว่าถ้ายังว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานนะเดือนนี้จะสมัครงานง่ายนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ยังเข้ามาค่ะถือว่าการเงินยังเกิดสภาพคล่องนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาคุยนะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนแต่เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากอันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอการเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ารอการขึ้นเงินเดือนนี่ถือว่ายังมีโอกาสที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะจะมีข่าวดีมีความสำเร็จมีความก้าวหน้านะจะมีเรื่องของการประกาศหรือการประเมินผลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือกนะคะหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอันนี้ก็ถือว่าจะมีข่าวดีการขอใบอนุญาตต่างๆนะคะก็จะประสบความสำเร็จการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักเป็นคนที่มีวาสนาต่อกันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีถ้ามีปัญหาอะไรกันอยากให้ไปปรับกันนะจะมีการพูดคุยกันหรือมีความเข้าใจกันมากขึ้นรวมถึงคนที่เกิดวันจันทร์ถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะจะมีเรื่องของนะคะปัญหาที่ได้รับการแก้ไขหรือว่านะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของข้อตกลงเกิดขึ้นนะคะซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของปัญหาด้านนี้นะคะคลี่คลายลงไป คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะโดยเฉพาะนะคะคนที่ทำงานที่บ้านนะหรือทำธุรกิจขนาดย่อมนะคะหรือว่าคนที่ทำงานประจำนะคะผู้ใหญ่นะก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดเด่นเลยนะมีโอกาสที่จะพบรักนะที่ดีเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นและเป็นคู่กันนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ มีข่าวดีหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆด้วยอาจจะมีการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะนี่ถือว่านะคะเป็นเดือนแห่งความมงคลเลยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะเดือนนี้จะมีเรื่องของความฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็มีเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างปรวนแปรง่ายนะคะวิตกกังวลเยอะนะแล้วส่งผลกระทบกับเรื่องงานนะคะเพราะไพ่การทำงานที่มันเสียหายนี่มันรออยู่แล้วนะคะเดือนนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นต้องมีสติอย่างเดียวเลยนะแล้วก็อาจจะถูกกดดันกับเรื่องงานด้วยนะคะเรื่องเอกสารเกี่ยวข้องกับเรื่องงานต้องรอบคอบตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะมีโอกาสที่จะถูกแบบ ทรยศหักหลังแหละนะหรือว่าถูกบีบถูกกดดันนะคะอย่างหนักเลยนะฉะนั้นต้องใจเย็นอย่าใจร้อนส่วนเรื่องของการเงินรายได้อาจจะเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะฉันยังต้องควบคุมการเงินนิดนึงแล้วก็ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยแล้วก็การถูกเอาเปรียบด้านการเงินต่างๆนี้ต้องรอบคอบค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความระแวงสงสัยมีความระหองระแหงกันนะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีปากเสียงกันด้วยนะฉันต้องแบบระวังให้มากสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีค่ะช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเครียดโรควิตกกังวลนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยการไหลเวียนของเลือดน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะไตนะทำงานไม่ดีนะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะมองว่าการทำงานนี่ส่งผลดีค่ะเพราะว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะอาจจะมีผู้ใหญ่มาจากทางไกลก็ได้หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆยังราบรื่นส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้นะคะยังเข้ามาในช่วงนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการเงินนะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีโอกาสพบรักกับคนทางไกลนะคะหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ต้องการการผูกมัดนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเติมความหวานกันบ้างในช่วงนี้ค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ส่งผลดีเลยกับเรื่องงานมีโอกาสจะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าได้เร็วนะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเคลื่อนไหวนะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้มากหน่อยแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพด้านการเงินนะเข้ามาอุปถัมภ์กันด้วยนะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้เด่นมากนะคนวันศุกร์การเงินส่งผลดีนะคะแล้วก็อาจจะมีการลงทุนที่เกิดกำไรหรือนะอาจจะมีความคิดที่จะซื้อรถนะคะหรือมีความคิดที่จะขายนะคะก็น่าที่จะขายได้ราคานะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะการเงินที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักนะที่ยังส่งเสริมดวงกันกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแต่ต้องเติมความหวานกันให้มากเพราะชีวิตอยู่กับเรื่องของผลประโยชน์มากจนเกินไปอันนี้ต้องปรับนะคะหรือว่าต้องเติมในเรื่องของความรักให้สดชื่นนิดนึง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์งานยังมีปัญหาให้ต้องลงไปจัดการอยู่นะการแข่งขันกับเรื่องงานหรือปัญหาความขัดแย้งกับคนในหน่วยงานต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างนะอาจจะต้องลงไปช่วยเหลือหรือว่าต้องลงไปคลี่คลายปัญหานะทำให้เกิดความราบรื่นนิดหนึ่งนะยังประเด็นที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างนะคะแล้วธุรกิจมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงด้วยช่วงนี้ต้องใจเย็นและระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งหรือการทะเลาะวิวาทกันในช่วงนี้ส่วนการเงินนี่ถือว่ารายได้นะคะยังเข้ามาอยู่แต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องการเงินนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาแหละแต่เป็นความรักที่ยังไม่เด่นนะคะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะต้องแบบใช้เวลานะคะพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักอาจจะมีปากเสียงกันนะหรือมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นแต่ยังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันหรือยังปรับกันได้นะฉะนั้นต้องใจเย็นนิดหนึ่งค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะเดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การงานเสียหายเข้ามานะคะทำให้ยังเหนื่อยยังหนักกับเรื่องงานอยู่เราก็อดทนนิดนึงนะมองว่าถ้านะคะตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ทำผลงานให้มากๆขยันนะคะก็จะทำให้เรื่องของนะคะผลนะคะที่มาจากการทำงานหรือผลของความขยันเนี่ยส่งผลดีกับเรื่องงานระยะยาวสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะเพราะว่าปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นปัญหาแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะอาจารย์ต้องอดทนนิดนึงส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องมองว่าขึ้นไพ่รายได้ที่ดีอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายบ้างก็ให้ไประวังกับตำแหน่งที่เตือนไปโดยเฉพาะเรื่องลูกเรื่องบริวารกับกลุ่มลูกค้าต่างๆเรื่องของการค้ำประกันเรื่องเอกสารน่ะเราก็ไปรอบคอบนิดนึงปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะถ้าเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องชดใช้ชดเชยไปนะคะก็ควรที่จะชดใช้แล้วชดเชยไปนะคะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะรวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมันขึ้นไพ่ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นไพ่เศรษฐีแหละนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะมันยังมีช่องทางในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้แล้วก็ยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่คือคนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยคนวันไหนเนี่ยนะคะที่มีปัญหาค่อนข้างมากกับเรื่องของการเงินนะคะอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ต้องมองว่ามีใครที่สามารถให้การช่วยเหลือเราด้านการเงินได้ไหมและเผอิญว่าในช่วงเดือนนี้ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะหรือแม้แต่คู่ครองคนรักนะคะยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามานะส่งเสริมดวงกับเรื่องเงินอยู่เราก็ควรที่จะเข้าไปขอคำปรึกษาเข้าไปขอคำแนะนำนะเราจะได้แก้ไขปัญหาได้แล้วก็บางคนที่มีไพ่เสียหายที่อยู่ในวันของตัวเองจะลงทุนอะไรนะคะเราก็ต้องอดใจหรือต้องระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสแหละสู้ไปเลยนะจะได้รับข่าวดีกับเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขเตือนให้ระวังอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราแบบไม่ได้เป็นคนทำด้วยนะคะแล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความและสัญญาค้ำประกันต่างๆต้องระวังส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดนะมีดวงจะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักนะคะที่รักกันนะคะแล้วมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่น่าจะหวานชื่นกันมากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะการทำงานของไตหรือปัญหาของเหลวในร่างกายนะรวมถึงโรคหวัดภูมิแพ้ปัญหาทางช่องปากนะคะแล้วก็หัวใจความดันค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ